สวัสดีจ้าสาวขาเหี่ยนกับบ่าวโหว่จ้าช่วงนี้เป็นฤดูเก็บเกี่ยวนะจ้าพี่น้องเขาก็ขึ้นเล้าหมดสุผู้สุคนแน่แล้วล่ะจ้าแต่ว่าบางคนก็บ่ทันได้แล้วพี่น้องของสาวขาเหี่ยนก็คือกันจ้าก็สิเหลือนิดๆหน่อยๆพี่น้องนำหม้องลุ่มหม้องดอนนะจ้าสิเกี่ยวมาตีเอาเองเนาะจ้าบ่พอสิได้เกี่ยวเป็นฟ่อนเป็นกองไว้พี่น้องมันข้าวเหลือเนาะจ้าข้าวถอกบ่ทันหมู่พี่น้องเอาก็เกี่ยวมาตากแดดพอได้ทุบเล่นไปเอาเฟียงให้งัวแม่จ้ามันบ่หลายปานนั้นหมู่เอาขึ้นเล้าแล้วก็เอาขึ้นเล้าจ้าบ้านเพิ่นก็ได้หลายหลายปีนี้ข้าวดีคักพี่น้องเอ้ยผู้ใดก็ได้หลายบ้านเฮาแต่สะออนคือหยังนี่จ้าข้าวก็เป็นราคาพี่น้องเห็นแล้วก็สะออนเพิ่นพี่น้องเอ้ยเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแล้วก็หิวข้าวหิวน้ำแล้วพี่น้องมื้อนี้สาวก็เห็นได้ขนมจีนน้ำยาป่าแซ่บๆมาต้อนพี่ต้อนน้องจ้ามาเลยจ้าแซ่บๆนำกันจ้าฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดแชร์คอมเมนต์มาเป็นกำลังแรงใจสาวขาเหี่ยนกับบ่าวโหว่ในเด้อจ้าพี่น้องขอบพระคุณหลายๆจ้า สวัสดีค่ะสาวขาเหี่ยนจ้า มื้อนี้ได้ขนมเส้นแซ่บๆมาสู่พี่สู่น้องกินพี่น้องถาดเอาใหญ่บ่คือเลยจ้าแต่ว่ากินผู้เดียวได้พี่น้องมื้อนี้บ่าวโหว่บ่อยู่จ้ามาจ้าแซ่บๆนำกันจ้า อ่ะแมงวันคือไม่อยากนำตูดจักหน่อยเด้อพี่น้อง คิดอยากพี่น้องเอ้ย แล้วกินกับเม็ดกระถินในผักเกษตรบ้านเฮา อื้อหือ น้ำยานัวนัวพี่น้อง กินผู้เดียวคักๆเด้อพี่น้องมื้อนี้ แซ่บคัก น้ำยานัวดีพี่น้อง น้ำน้ำปลาร้า อืม สวยๆปล่อยงัวไปสวนพี่น้อง เลยมากินข้าวนำเย็นดีดี ลมเย็นดีคัก น้ำยากับน้ำยาป่าก็คือพี่น้อง บ่ใส่หยัง สาวขาเหี่ยนบ่มักใส่ขาไก่บ่มักใส่หยัง มันกินยากพี่น้อง ลมพัดวีวีแหละพี่น้องเอ้ยเย็นเย็น ในสวน กินอิ่มแล้วก็เฮ็ดของแล้วแล้วก็สิแขนอูนอนจ้ะพี่น้อง ในบรรยากาศปะเนี่ย นัวนัวพี่น้อง ว้า แซ่บค่ะพี่น้องเอ้ยกินยามใดก็แซ่บยามนั้น คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้นะจ้าพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า สวัสดีค่ะ